ครับ
อุ้ยสะอ่อนดิ ย่างเตะเพิ่นเนาะ น้ำใบตอง ดอกงามๆเลย โอ้ปลานี่ อืมหอมห่วยๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีไปแล้วก็ตาก็หาเห็ดไปน้ำจ้าพี่น้องมื้อนี้วรรณภาพาขึ้นดอยขึ้นป่าคือเก่าหลังจากที่หลายมื้อเนาะเฮาบ่ได้ลงคลิปค่ะพี่น้อง คาเฮ็ด งานนำสวนนำบ้านอยู่เด้อจ้าพี่น้องย่างเข้ามาวรรณภาก็มาเจอเลยเด้นี่ เนี่ยค่ะไปซองไปขึ้นนะคะ อุ้ย มันนั่น บ่ได้ใส่เห็นง่ายๆเด้พี่น้อง แหกมันมาล่ะดอกหนึ่งเมื่อกี้พี่จีมันนี่สอง อ้อมโพนเลยได้จ้า นี่ นี่มันกำลังสิโพเนี่ย ป้านี่เห็ดตะไคร้กำลังจะโพจ้ะ ดอกหน่อยบ่เอา เอาแต่ดอก พอดีกินเนี่ย นี่ ดอกพอดีพอดีเลย อืม อีกจีนึงจ้าพี่น้อง ดอยนี่ดอกเพิ่นสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ครับ
พุ่นไปเอาหมูใหญ่เลยบัดนี้ อีมีแต่ดอกงามๆมาเบิ่งน้ำกันจ้าพี่น้อง ดอกน้อยก็มีเด้ <laughs> นี่เอาดอกน้อยกันเด้อ โอ้ย ป้านี่จะเป็นแบบบางๆหน่อยสองเนาะ
ครับ
ป้านี่ดอกบางๆ แต่ความหอมนี่เหมือนกันเลยค่ะ ใช่ละ โอ้น้ำยังสิวเนี่ยจีเพิ่นน้อยๆก็มีได้น่ะ จีเพิ่นน้อยๆนั่น นี่ พี่ดอกนึงค่ะ เออเออน้ำ
สำใดสำหนึ่งบ่เห็นเนาะ
เมียน
เปิดเบิ่งดีๆเด้อ
ใบไม้ปกไว้เออหน้าเขียวเหี่ยวๆ แมงตอม แมงกัดเพิ่นนำ พี่น้องคะวรรณภาป้าพอจีเฮ็ดตะไคร้ค่ะ เอาดอก หน่อยไว้เอาดอก กินได้แล้วจังเอาดอกไม้กับปุกไว้พี่น้องเอ้ยหอยทากเห็ดตะไคร้กำลังหมุนดินหมุนใบไม้ออกจ้าอุ้ยสาม
อืม
เอ้ยกำลังเป็นล่าเป็นอย่างขึ้นเนาะค่ะเนาะอืมอันดอกแก่ก็มีไว้สูง
มีครับ
เก็บกันเลยค่ะพี่น้องงามค่ะเนาะ
ครับ
อุ้ยสะอ่อนดิเอ้ยพี่น้องเอ้ยว่ามันบ่ออกแล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดละโงกเนี่ยค่ะอืมกระโพดกระโพด
ขาวหลายจนบ่เห็น
เกือบมันยางเตะเพิ่นเนาะน้ำใบตองดอกงามๆเลยเอ้ยกำลังในบายเฮ็ดละโงกอีกครั้งเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ตะไคร้จ้าพี่น้องบ่มีหมู่กำลังสิออกบ่ปลานี่อืมหอมห่วยๆ <laughs> เฮ็ดน้ำหมากดอกบักใหญ่หนึ่งนะละโงกเหลืองจ้าพี่น้องเหมือนกับเพิ่นเป็นแห้งๆฝนก็โปรยปลายซื่อๆแต่ว่าก็ยังเห็ดก็ยังดอกแห้งอยู่เนาะ
อืม
โงกเหลืองสองมึงดอกนี่ออกแน่นี่เลยหอมห่วยๆโอ้ยเห็ดแห้งก็บ่ได้เดี๋ยวมันสิหักพอดีตำใหม่ๆอยู่เว่ง นวดแล้วเลยดอก